คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี สตรีมีครรภ์และคนชรามีหนี้โปรดใช้จักรยานในการรับชม อย่าลืม กดติดตาม กดรอบเดียวนะ และกดกระดิ่ง ยังไม่กดอีก สวัสดีสวีดับมิตรรักแฟนสล็อตป๋าเคทุกท่าน วันนี้ป๋าเคแนะนำท่านมาสู่เกม กานาชาโกหรือทอง แห่งคเนต นะครับ เกมนี้เอาง่ายๆเราเข้าใจ เป็นเกมพิคเนตทองคำนั่นแหละครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้เกมหนึ่งฮะเพราะว่ามีการแตกตัวคูณสูงเหมือนกันฮะอัตราแตกเยอะนะครับ RTP นี่ 97-98% เลยฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เข้ามาเลยฮะ มาด้วยทุน 1,000 ฮะ ทุน 1,000 ป๋าเคทุนพันดันหมื่นเหมือนเดิมฮะ ทุนพันดันหมื่นวันนี้เรามา bet ที่ สัก10 บาทนะฮะ bet แรกสัก10 บาท นะฮะ bet 10 บาทฮะ auto สัก10 ไม้ก่อนฮะ ลองดูฮะ ไม้แรกไปแล้วฮะ โอ้โห การ scatter ขึ้นมาฮะ มาแรกรับรางวัลก้อนโตฮะ รางวัลก้อนโตเข้ามานะครับ850 บาท โอ้โห น่าตกใจฮะ แล้วมีโอกาสจะเข้าฟรีครับ แถว4เริ่มหมุนฮะหยุดแล้วเรียบร้อยฮะ ตัวนี้ฟรีแค่3ฮะ ตัวนี้ scatter เข้า3ตัวถือเข้าฟรีฮะ เข้าฟรี12 รอบฮะ แหมเกมแตกดีสมคำล่ำลือฮะ RTP 97% นี่ไม่มีผิดหวังฮะ ถ้าเกมไหนขึ้น RTP 97% นะฮะ ใครที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนฮะ ตามป๋าเคมาดูฮะกานาชาโกนะครับ เราเล่นเป็นแนวทางฮะ แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะแตกทุกครั้งไปฮะ ตอนนี้ฮะ เข้ามาแล้วฮะ กำไรมา800ฮะ ไม้เดียวฮะ800และยังเข้าฟรีเหลืออีก8ฟรีฮะ ตัวคูณนะครับ แตก1ครั้งคูณไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ได้คูณ4ครับ ลองดูฮะ มีแตกเพิ่มฮะ แตกเพิ่มคูณไปฮะ โอ้โห ตอนนี้ยังคูณ4ครับ ยังไม่ถึงคูณ6ครับ แตกถึงคูณ6แล้วฮะ ตอนนี้ ตัว Y เข้ามาจะถือว่าเป็นตัวคูณเพิ่มนะ ตัว Y เข้ามาเป็นตัวคูณเพิ่มฮะ นี่ฮะ Y 1ตัวเข้าไปแล้วฮะ เอาละฮะ Y 2ตัวเข้าไปแล้วฮะ ตอนนี้คูณ6ยอดเงินอยู่ที่94 บาท มากันต่อไป Y เข้ามาอีกตัวหนึ่งเหลือหมุนฟรีสุดท้ายครับ ตอนนี้คูณ8ฮะ ฟรีนี้ว่าไงฮะ Y 2ตัวครับ Y 2ตัวฮะ กับอัตราคูณครับ หมายนี้210 บาทฮะ โอ้โห ฟรีนี้เรารวมไปฮะ 600ฮะ
You're listening to DJ PP.
เอาจะเข้าฟรีอีกแล้วฮะจะเข้าฟรีอีกแล้วทำไมมันเข้าดีจังเลยอ๋อเกมนี้ใครยังไม่รู้ว่าเล่นเกมอะไรดีที่แตกฮะตามมาฮะตามมา เล่นเกมพิคเนตครับพิคเนตชื่อว่าเกนชาโกนะครับ โอ้โห scatter 4ตัวเลยทีนี้หมุนฟรี15รอบฮะ เข้ามาแล้วฮะรอบที่1คูณ2ดำเนิน วาย2ตัวครับโอ้โหสวยเลยฮะวายเข้ามา2ตัวสวยเลย หมายแรก63บาทครับ63บาทฮะ ไปแล้วฮะตอนนี้ไปแล้วฮะ ยอดเงินไหลไปฮะวายเข้ามาอีกนะฮะตอนนี้ขยับไปคูณ4แล้วฮะ คูณ4แล้วฮะ หมายนี้37บาทฮะ แต้มแตกยังไม่เยอะแต่ตัวคูณเริ่มขึ้นฮะตัวคูณเริ่มขึ้นมาฮะ เรามีโอกาสหมุน15รอบฮะไม่ต้องใจร้อนฮะ
You're listening to DJ PP.
หลังๆนี่คูณหนักแน่นอนฮะ ตอนนี้ ตัว Y เข้ามาฮะตัว
DJ Army
Y เข้ามา
Production.
รอตัว Y เข้ามาครับคูณ6ไปแล้วฮะตอนนี้คูณ6ไปแล้ว เอาละ ตอนนี้เริ่มเก็บแต้มแล้วฮะ แต้มเริ่มขึ้นฮะ แต่สกอร์ยังไม่มาฮะยอดเงินยังไม่ไหลฮะ เหลืออีก4ฟรีครับอีก4ฟรีนี้ต้องมีทำเงินฮะ ต้องมีทำเงินครับ ทำเงินมาแล้วฮะ16คูณ6ครับ97บาท สุดท้ายไม้สุดท้ายไม้ท้ายสุดคูณ8ครับ เสียดายคูณ8แต่ไม่มีแต้มฮะ ฟรีนี้292บาทเราต้องขยับเงินแล้วฮะเราต้องขยับเงินแล้วฮะ จาก 1,000 ตอนนี้เราเป็น 2,700 ฮะ 2,700 ตอนนี้เราขยับเงินขึ้นครับ คูณเบ็ด เยอะไปฮะเยอะไปสัก60บาท
You're listening to DJ PP.
โอเคครับ ตอนนี้เราปรับมา 60บาทฮะ60บาทเราลองดูฮะ
DJ Army Production.
ปั่นฟรี30รอบเหมือนเดิมฮะ เริ่มฮะหมายที่1โอ้โหหมายนี้แตกเคเต็มหน้าครับเคเต็มหน้าสมคำล่ำลือครับ scatter จะเข้าอีกแล้วฮะ scatter จะเข้าเขาต้องหยุดแล้วหยุดแล้วฮะหยุดแล้วแถวสุดท้ายมีอีกไหมฮะ คูณ2รอบฮะโอ้โหเข้าฟรี1รอบฮะ นี่ฮะวันนี้ RTP 97.5% ฮะ RTP 97.5 เล่นได้ครับ ยังไงฮะยังไงฮะเข้าฟรี12รอบไม้แรกเป็นไงฮะคูณยังไงฮะไม่มีสกอร์ครับไม่มีสกอร์ไม่เป็นไรฮะวายเข้ามาฮะ โอ้โหยอดเงินขยับไปแล้วฮะขยับไป 4,000 แล้วฮะตอนนี้ยอดเงินเราขยับไป 4,000 กำไรเราขึ้นมาแล้วฮะ ปั่นไปปั่นมากำไรขึ้นมาแล้วฮะลืมดูเลยฮะ ไอ้นี่ฮะคูณไปฮะ180คูณ2ฮะ360ฮะตัววายเข้ามาเต็มหน้าอย่างนี้ฮะมีร้องอุทธรณ์แล้วฮะตอนนี้มีร้องฮะมีร้อง195คูณ4ฮะโอ้โหยอด780บาท ขยับไปเรื่อยๆฮะขยับไปเรื่อยๆตอนนี้ เงินไหลมาทองไหลมาฮะเงินไหลมาทองไหลมาฮะเงินไหลมาทองไหลมาฮะ จากพันตอนนี้ขยับมา 7,300 ฮะ เกมนี้แตกเล่นได้ฮะ สนใจเล่นตามป๋าเคป๋าเคเล่นเกมไหนติดตามข่าวสารยังไงฮะกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วคุณจะรู้ครับ ตอนนี้ยอดเงินมาที่ไม้นี้ 1,600 ครับไม้นี้ 1,600 สนใจเว็บที่ป๋าเคเล่นนะฮะเราแนะนำเว็บที่ถอนได้เล่นได้ฮะเล่นได้ถอนได้ฮะเล่นได้ถอนได้ ไปฮะไปกันต่อครับ เว็บไหนครับ ไปดูฮะไปดูฮะในลิงก์ มีลิงก์ ไลน์แอดอยู่ข้างล่างครับ add เข้าไปเลยฮะ add เข้าไปเลยฮะ มันจะมีลิงก์ให้ฮะ โอเคครับตอนนี้ เห็นไหมฮะปรับขยับ bet นี่เข้ามานี่ 5,000 กว่าแล้วฮะ ทะลุหมื่นแล้วครับทะลุหมื่นแล้วฮะ ทะลุหมื่นก็หยุดครับทะลุหมื่นก็หยุดครับวันนี้ตั้งใจเอาแค่หมื่นเดียวฮะเอาเสือกลดเฉยเลยโอเคครับบวกกลับมาโอ้โหบวกกลับมา 4,000 งั้นก็พอแล้วฮะพอแล้วฮะโอ้โหจะเข้าฟรีอีกแล้วฮะกดพอแล้วจะเข้าฟรีแล้ว โอ้โหเข้าฟรีเข้าฟรีฟรีนี่ฟรีดิฟรีนะฮะโอเคครับอันนี้คือกำไรสุดท้าย จบฟรีนี้ ป๋าเคขอตัวก่อนนะฮะ เพราะว่าเรามีกำไรแล้วฮะเราเล่นตามกำไรที่เราต้องการฮะ ตั้งปณิธานตั้งเป้าหมายครับ ถึงจุดหมายแล้วก็รู้จักเลิกฮะ ไปแล้วฮะตอนนี้ แตกดีครับแตกดีฮะหลายคนบอกอ้าวทำไมไม่เล่นต่อเซิร์ฟกำลังแตก แตกฮะแต่เราไม่รู้ว่ามันหยุดตอนที่เราเล่นหรือเปล่าฮะ แต่ตอนที่มันแตกเราได้กำไรเราก็รีบ bet ครับรีบ bet รีบถอยครับ มาแล้วฮะแตกแล้วฮะตอนนี้คูณ4ครับไปคูณ6ครับ คูณ6ด้วย180ครับ 1,080 บาท อันนี้คือกำไรนอกเหนือที่คาดหมายไว้ฮะกำไรนอกเหนือที่คาดหมายไว้ฮะ มาแล้วฮะ 2,000 กว่าโอ้โหแม่งแตกข้างหลังนี่แตกหนักกว่า ที่เราตั้งใจไว้ฮะ ตอนนี้มาคูณ8แล้วฮะเหลืออีก5ฟรีครับ เหลืออีก5ฟรีฮะฟรียังขยับอยู่ฮะ โอ้โหอันนี้แตกเต็มแน่ครับคูณ10ไปสิครับ 8,000 กว่าครับตอนนี้โอ้โหแม่เจ้า กะจะเลิกแล้วนะฮะ ก็ต้องเลิกครับ ตามกำหนดครับตามที่เราตั้งเป้าไว้ฮะอันนี้คือตัวแถมครับตัวแถมมันแถมดีจัดครับแถมดีเหมือนปั่นฟรีฮะแถมดีก็คือปั่นฟรีนี่ฮะ สุดท้ายครับ กำไรฮะหมายนี้ 14,000 ครับเกือบจะไม่เล่นฮะ 14,000 จะเกือบจะไม่เล่นนะฮะแต่ว่าเราเล่นได้เลิกได้ฮะหยุดครับหยุดครับไปถอนเงินครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะฮะ ฟังกันดูกันมาตั้งนานคุณก็ subscribe ให้เรียง โอเคเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ